ทดลองหนึ่งแม็กนะครับลูกลูกแก้ว ยิงขวด ขวามือผมนะครับ เมื่อกี้ลูกพลาสติกไปหนึ่งแม็กแล้วไม่เป็นไร จากร้าน Rollothailand นะครับวันนี้จะมาทดลองยิงปืนอัดลม ซี สิบ เอ ใส่ขวดแก้วดูนะครับจะทดลองมีสมาชิกคอมเมนต์มาว่าพี่ครับ ใส่ลูกเหล็กยิงให้ให้ผมดูหน่อยผมจะลองทั้งสามลูกเลยมีลูกพลาสติก แล้วก็ลูกแก้วแล้วก็ลูกเหล็กมาดูว่าลูกไหนจะสามารถยิง ทะลุขวดได้นะครับ ซี สิบ อย่างที่ผมบอกอะตัวปืนก็จะเป็น body เหล็กนะครับ ความแรงก็เข้าไปดูในคลิปเราเราทำไว้หลายคลิปแล้ว อันดับแรกยิง ลูกพลาสติกก่อนหนึ่งแม็กนะครับ แม็กหนึ่งก็ประมาณสิบกว่านัด ทดลองลูกพลาสติกหนึ่งแม็กก่อน ต้องใส่แว่นแล้วนะครับเพราะมันแรงเวลายิงใส่เป้าใกล้ๆระยะใกล้เดี๋ยวกระเด็นใส่ตา นะครับเรามาทดลองเลยครับ ขึ้นลำพร้อมยิงแล้วนะครับ ยิงขวดแก้วดูก่อนนะครับ ขวดไม่เป็นไรนะครับ ขวดขวดอยู่เฉยๆไม่เป็นไรนะครับ หมดแม็กแล้วครับ ต่อไปเรามาทดลองลูกแก้วดู เมื่อกี้ลุงยิงลูกพลาสติกไม่เป็นไร มาดูได้ว่าปืนเนี่ยสมควรจะใช้ลูกอะไรให้เหมาะสมนะครับ ถ้าเราจะยิงเป้าที่อ่าหนักๆนะครับ ลูกแก้วหมดหนึ่งแม็กเหมือนกัน ถ้ายิงลูกแก้วแล้วมันขัดลำกล้องนะ สามารถ แก้ไขได้ ใช้น้ำมัน oil น้ำมัน oil พวกน้ำมันเครื่องน้ำมัน ดับเบิลยู ดี สี่สิบ อะ ฉีดลงไปในขวดลูกแก้ว แล้วก็เอาค่อยเอามาเติมก็ได้มันจะช่วยให้เราให้ลำกล้องมันลื่นขึ้นนะครับ ปึ๊บทดลองหนึ่งแม็กนะครับลูกลูกแก้ว ยิงขวด ขวามือผมนะครับ เมื่อกี้ลูกพลาสติกไปหนึ่งแม็กแล้วไม่เป็นไร ลูกแก้วนี่นัดหนึ่งนี่แตกเลยครับ ทะลุเลยนะครับ ทะลุไปแล้วครับ ทะลุไปข้างในแล้วผมยิงไปด้านหลังนะ ค่อนข้างแรงครับลูกแก้ว หมดแม็กครับ ต่อไปมาดูเป็นลูกเหล็กนะจะยิงขวดใหม่ดู ว่าจะสามารถ ยิงทะลุได้ไหมเหมือนลูกแก้วไหมครับเรามาดูกันเลย ใส่ไปหนึ่งแม็กเหมือนกัน หนึ่งแม็กเหมือนกันนะครับ ยิงฝั่งซ้ายนะครับว่าขวดฝั่งขวาแตกไปแล้ว ลืมใส่แว่นนะครับเดี๋ยวสะเก็ดมันกระเด็นเข้าตาพวกนั้นมันแรง ลูกเหล็กไม่เป็นไรครับ สลับสลับไปโดนนะครับยิงขวดที่ที่ยังไม่แตกแต่มันสลับไปโดนขวดแตก ลาวเลยครับ อู้ค่อนข้างแรงเลยครับ ลาวแล้วครับ หมดครับหมดแม็กก็ค่อนข้างแรงนะ เนี่ยก็เจาะทะลุไปได้ แต่ถ้าใครให้แนะนำเป็นลูกแก้วจะจะดีกว่าเพราะถ้าลูกเหล็กนี่มันจะ ก็คือความเร็วของกระสุนมันก็จะลดลงมาอีก ถ้าถ้าเป็นลูกแก้วก็คือความความแรงมันก็จะคงที่หน่อยกว่าลูกเหล็กถ้าลูกค้าท่านใดจะซื้อไปซ้อมเป้ายิงขวดยิงอะไร โอเคนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามร้านผมมาด้วยผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์แล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ใต้วิดีโอนี้ครับสวัสดีครับ